คลิปภาพขณะพลเมืองดีเข้าไปช่วยเหลือนายสุทธิชัยศรีอ่อนชาวตำบลเกาะแก้วอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งคาดว่าถูกไฟฟ้าช็อตขณะไปเที่ยวแพอาหาร บริเวณสะพานเทพสุดาเขื่อนลำปาวอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อวันที่สองพฤษภาคม ก่อนที่จะเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ หลังเกิดเหตุกลุ่มเพื่อนผู้เสียชีวิตโพสต์ขอความเป็นธรรมในสื่อสังคมออนไลน์นะครับโดยระบุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเจ้าของแพอาหารยังไม่ออกมาแสดงความรับผิดชอบ
พรุ่งนี้จะรับอาหารแล้วก็ไป
ด้านตำรวจเปิดเผยว่าจากการเข้าไปตรวจสอบแพอาหารจุดเกิดเหตุ พยานที่เห็นเหตุการณ์ยืนยันว่านายสุทธิชัยถูกไฟฟ้าช็อตบนแพอาหาร เบื้องต้นพบการต่อสายไฟเข้าไปยังแพนะครับอีกทั้งภายในมีสายไฟและอุปกรณ์พร้อมใช้งานหลายจุด ส่วนช่วงเกิดเหตุมีการปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไปในแพหรือไม่อยู่ระหว่างการตรวจสอบ ขณะที่สาเหตุการเสียชีวิตต้องรอผลการผ่าพิสูจน์ศพ จากภาควิชานิติเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ด้านนายสิงห์ขอนตรีเทพผู้ดูแลแพอาหารนะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตและเพื่อนประมาณ สี่ถึงห้า คนได้สั่งอาหารชุดหนึ่ง ก่อนที่นายสุทธิชัยจะสวมเสื้อชูชีพเตรียมลงไปเล่นน้ำบนแพไม้ไผ่ ซึ่งเจ้าตัวยืนยันว่าไม่ได้จ่ายกระแสไฟฟ้าลงไปในแพจึงไม่ทราบว่าเสียชีวิตจากเหตุใดครับ